สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยวันนี้มาตามข่าวสาร ถือเป็นข่าวดีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขปั้นอสม หนึ่งหมื่น คน เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขภายใน สี่ เดือน พัฒนาเตรียมปั้นอสม หนึ่งหมื่น คนเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขพร้อมเสริมความรู้ โรคไวรัสตับอักเสบซีช่วยให้ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงเข้าถึงการคัดกรองรักษาลดการเกิดโรคตับแข็งและมะเร็งตับ พร้อมชูจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นต้นแบบการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบซีในโรงพยาบาลชุมชน สามารถจะรักษาให้หายขาดได้ถึงร้อยละเก้าสิบห้า หก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ที่โรงเรียน เพชรพิทยาคมจังหวัดเพชรบูรณ์นายพัฒนาพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายวรโชติสุคนขจร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน ปลัดกระทรวงสาธารณสุขมีการเปิดงานยกระดับอสมยุคใหม่ สู่ผู้ช่วยสาธารณสุขเพื่อสวัสดิการที่ยั่งยืน และการขับเคลื่อนนโยบาย เอช ซี วี รักษาฟรี เพื่อคนไทยห่างไกลมะเร็งตับ โดยมีผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและอสม จังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมกว่า สองพัน คน นายพัฒนากล่าวว่ารัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขมุ่งมั่นพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขของประเทศ ให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการสร้างรายได้จากทุกมิติรวมถึงด้านเศรษฐกิจสุขภาพเพื่อดูแลคุณภาพชีวิต และความมั่นคงให้กับประชาชนทุกกลุ่มวัย ภายใต้นโยบายยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว อีกทั้งยังมุ่งยกระดับ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมซึ่งเป็นกำลังหลักของระบบสุขภาพไทยจำนวน หนึ่งหมื่น คน ให้เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขภายใน สี่ เดือนครอบคลุมทุกตำบล เพื่อให้มีสวัสดิการที่มั่นคง โดยมุ่งเน้นเสริมความรู้ทักษะสมรรถนะในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมที่จะให้บริการสุขภาพเชิงรุกแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดการบูรณาการความร่วมมือระหว่างเครือข่าย ที่จะช่วยกันยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน นายพัฒนากล่าวต่อว่าโครงการยกระดับอสมยุคใหม่สู่ผู้ช่วยสาธารณสุข เพื่อสวัสดิการที่ยั่งยืนและการขับเคลื่อนนโยบาย เอช ซี วี รักษาฟรี เพื่อคนไทยห่างไกลมะเร็งตับ มีเป้าหมายให้อสมในพื้นที่เป็นกำลังเสริมในการให้ความรู้เบื้องต้นและประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนเข้ารับการตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบซี ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคตับแข็งและมะเร็งตับ รวมทั้งดูแลให้ผู้ป่วยเข้าสู่การรักษาและรับประทานยาอย่างครบถ้วน โดยตั้งเป้าหมายตรวจคัดกรองค้นหาผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซี ในกลุ่มประชาชนที่เกิดก่อนปีพศสองห้าสามห้า และกลุ่มเสี่ยง เพื่อส่งตรวจยืนยันและรับการรักษาหากผลเป็นบวก ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งสอดรับกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกและประเทศสมาชิก ที่จะกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบซีให้สำเร็จภายในปีพศสองห้าเจ็ดสาม จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดแรกของประเทศ ที่ริเริ่มรูปแบบการตรวจรักษาโรคไวรัสตับอักเสบซีเรื้อรัง ในโรงพยาบาลชุมชนตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม ซึ่งช่วยเพิ่มการเข้าถึงการรักษาลดความชุกของผู้ติดเชื้อ และยังสามารถรักษาผู้ป่วยให้หายขาดได้กว่า ห้าพัน ราย คิดเป็นร้อยละเก้าสิบห้าของผู้ติดเชื้อทั้งจังหวัด ถือเป็นจังหวัดต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบซี ดังนั้น ขอเชิญชวนผู้ที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และกลุ่มเสี่ยง เข้ารับการตรวจกรองโรคไวรัสตับอักเสบซีด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งฟรี เพื่อป้องกันการเกิดตับแข็งและมะเร็งตับในอนาคต นี่คือคำกล่าวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ พี่น้องอสมคิดเห็นอย่างไร หนึ่งหมื่น คน พี่น้องอสมจะได้เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขภายใน สี่ เดือน ข่าวสารนี้ถือเป็นข่าวดีนะครับ และต้องจับตามองวิธีการทำงานว่าจะไปสู่การเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขได้อย่างไร ข่าวสารนี้มีประโยชน์ อสมแชร์ต่อได้นะครับ ขอบคุณที่ทุกคนที่รับฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ